หน้า
โอ้โห
แก่ยัง
โตใจว่าเกิดไม่ทัน
อ่ะดนตรีดนตรี
มันเป็นเพลงเพื่อน
ไอ้หนูฟุก
มันเป็นพื้นบ้านอีกแขนงหนึ่ง
ฟุก ฟุกเอาดนตรีมาหน่อยเร็วอยู่ไหนอยู่ไหนดนตรีอยู่ไหนแล้ว
ก็นี่ไงดนตรีเล่นกันเนี่ย
อ๋อ อยู่อยู่แล้วเอาเอาเอามาหน่อยเอาดนตรีมาหน่อยเร็ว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 
ก็เนี่ยดนตรีเยอะแยะ
นะไม่ใช่ไม่ใช่ผมผมจะเป่าผมจะเป่าเครื่องเป่าผมมาอยู่ไหนอยู่ไหนมามามา มาลูกมา โอเคโอเค เอามางั้นนะลูกมางั้นนะเอาเอามาทั้งเปลือกเลยลูกดึง
ปีอะไรมีเปลือก
นี่ลูกลูกชายคนเล็กทุบเอาลูกทุบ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 
โตขนาดนี้มันสวัสดีถ้าไปยืนทุไม้หรอ
มาก็พ่อด้วยวันนี้เพราะว่าแม่เขาไม่อยู่บ้านก็เลยต้อง
แม่เขาไปไหน
ก็มาด้วยกันนี่แหละมาด้วยกัน
โอ
ไม่พูดทีเดียววะ
้ย ลงไปเลยไม่ต้องขึ้นมาอายเขา
เออ
นี่เราเป็นลูกแต่โยงแต่งเนื้อแต่งตัวให้มันมีสีสันสวยงามเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอย่างก็เข้าส่วนเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเข้าส่วนเป็นสีเหลืองมันเหลืองตรงไหนเนี่ยเออสลมสลิมอะไรก็ว่าไป
เออนึกนึกสลิมไม่ออก
โอ้
รวมมิตร
เนี่ยโอ้โห ชุดดำใส่มาทำไมฮะเราเป็นลูกแต่โยงนะแต่งให้มันมีสีสันขึ้นมาสว่างหูสว่างตา ใส่ชุดดำมา ทำไมพ่อมึงตายเหรอ แต่งเออก็ใส่ไว้ก็ดีแล้วเดี๋ยวนี้ไอก็แคกก็แคกกูว่าไม่นานหรอกเดี๋ยวพ่อตาย ใส่ก็ไว้เวลาใส่จริงๆจะได้ไม่เคอะไม่เขิน สักประเดี๋ยวพ่อพ่อจะไปไหน
ลูกชายนะคุณผู้อาจจะไม่ค่อยได้เห็นแต่ว่าความสามารถสุดยอดเขาบอกเลือดข้นกว่าน้ำลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น ดี เอ็น เอ ของเราเนี่ยนะถ่ายทอดถึงลูก แม้กระทั่งรูปร่างลักษณะการเดินการพูดแม้กระทั่งศิลปะการแสดงผมไม่เคยสอนลูกแต่ลูกผมเนี่ยทำเป็นทุกอย่างในเรื่องศิลปะการแสดงสั่งปุ๊บ้ทำปั๊บเก่งมาก
โอ เบส มึงเรียกลูกขึ้นมาคุยเหรอเนี่ย แล้วทำไมไม่เป่าเปิดไปเลยร้องร้องเพลงไปเสียเวลา
ก็ลูกผมเก่งไง
มัน ผมไม่ได้ดูถูกไอ้โยงนะมันเก่งอะไรมันเก่งอะไร
ว้าว
ไม่ต้องมาว้ามันเก่งอะไรคุยจัง
สั่งปุ๊บแสดงปั๊บ
แสดงเก่งการแสดงมันแสดงอะไรได้
ศิลปะการแสดง
อะไรอะไร
อ่ะดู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 
อ่ะ
อ่านี่
เออเอาเอาไหนเอาเอาอยากเห็นนะ
อย่าอายหน้าแตกหน้าแตกอ่ะมามา
เอา
จัดไปเลยลูก one two three ทิ้งหน่อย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 
สมเพศมึงสองคนพ่อลูกนี่ นี่ ไอตัวลูกมันเป็นหนุ่มมันไม่อยากทำหรอกมันอาย แต่ว่าไม่ทำก็ไม่ได้ตังค์กินหนมไงไอ้นี่ก็ไม่รู้ว่าลูกจะอาย บังคับมันอยู่นั่นแหละเวนเวน
ลูกผมเก่งลูกผมลูกคุณอะลูกคุณอะ
โอ้ โอ้ โยกอย่ามาพูดถึงลูกผม
ลูกคุณอะ
ผมไม่เอามาขึ้นหรอก
เอาเอามาเอามาเอามาหน่อยเอามาหน่อยเถอะ
โยงถ้าลูกผมขึ้นเวทีลูกแกต้องรีบลงมันจะอายเขา
เอาลูกคุณขึ้นมาให้ลูกผมยืนอายตรงนี้แหละมา
จริงไหมเนี่ย
ผมจะ
เริ่มหมั่นไส้แล้วนะจริงป่ะ
ผมผมจะช่วยลูกผมอายด้วยไม่เหลือบาขวาแรงอ่ะ
เอาแข่งกันเลยไหม
เอาลูกคุณมา
ลูกแกกับลูกฉันแข่งกัน
อ่ะ
ใครชนะเอาว่าสุทัศน์ไป เอาไหมแกเลือกกันเลยแกจะเอาหลังไหน เอาไหมล่ะ
ระหว่างเอาไปก็มาอาศัยอยู่เอาอีอันหลังดีกว่า
แหมหมั่นไส้
เอาเอาลูกเอาลูกคุณมา
จริงปะเนี่ย
เอามา
ไอ้หนู เอาไอ้หนูมายืนตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ลูก ตาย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 มามานี่มานี่ลูกไม่ตายแล้ว เมื่อกี้พ่อเดินผ่านไปพ่อเห็นม่วงๆนี่หนูเหรอเอ้าไอ้หนูไม่ทักพ่อไม่เรียกพ่อเรา ไปเดินสุ่มสี่สุ่มห้าวัดสุทัศน์ก็ออกกว้างใหญ่เดี๋ยวแมวข้าไปกินไม่รู้นะลูกเออ ลูกผม ผมไม่คุยนะฮะผมไม่เคยสอนอะไรลูกผมแต่ลูกผมเป็นเองทุกอย่าง ไม่เคยสอนนะเขาเรียกว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเลือดย่อมข้นกว่าน้ำ ดี ดี ที มันตรงกัน
ดี เอ็น เอ จะมาฉีดยุงไอ้ ดี ดี ที
มันก็เลยเก่งไง
โอ้ทำอะไรได้บ้างมันเป็นอะไรบ้างเนี่ย
อ้าว
โอ้โหเป็นอะไรบ้างของคุณ
ผมไม่อยากคุยลูกผมไม่เคยสอนลูกผมเป็นเองทุกอย่าง
เป็นอะไร
ลูกผมเป็นเบาหวานแล้วตอนนี้ ไม่ได้แค่เบาหวานอย่างเดียวลูกผมเป็นทั้งความดันทั้งไขมัน ไม่แค่นั้นนะผมไม่อยากจะคุยผมให้ลูกผมคุยเลยไอ้หนูเป็นอะไรอีกคุยลูกคุยคุย
เกาเกา
เป็นเก่า
ลูกผมเป็นเกาเราเคยถามลูกบอกไอ้หนูไปสอบเข้ามาเหรอลูกบอกไอ้หนูไม่ได้สอบผมเป็นเองพ่อดูสิมันเก่งมันเป็นเองได้ ผมไม่เคยสอนนะแล้วเป็นเกาที่ห้ามกินสัตว์ปีกนะห้ามกินเป็ดกินไก่มันจะปวดแข้งปวดขาปวดข้อปวดกระดูก นี่เมื่อวานเจอเครื่องบินมันร้องจะกินเครื่องบินบอกกินไม่ได้ลูกเครื่องบินมันมีปีก วันนี้หนู
บ้านเรากินสบายมากมีปีกก็กินได้เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อทำกระหังอบวุ้นเส้นให้กิน
มี สงสัยอยากกินกระด้งเลย ไอ้หนูนอกจากเกาไอ้หนูเป็นอะไรอีกคุยไปลูกคุยทักมาเลย
ปอดชื้น
ปอดชื้น ปอดชื้นนี่ลูกผมก็เป็นเองต้องมีออกซิเจนอยู่ในรถนะก่อนจะขึ้นเวทีต้องสูดลมซะก่อนถึงจะมีร่างกายที่สดชื่นไม่งั้นขึ้นเวทีไม่ได้โดเซ อ่านอกจากปอดชื้นนี่หนูเป็นอะไรอีก
ตาฝ้าไปข้าง
ตาฝ้าไปข้างสมัยเด็กๆกินงูเห่าผัดเผ็ดมากตาเลยฝ่อไปแล้ว พอฝ่อเป็นงูเห่าเลยนี่ แต่ลูกผมทำยารักษาดวงตาขายนะท่านเคยเห็นไหมอาจจะเคยได้ยินนะชื่อ ลูซิพรัตตราณพวงสกัดจากสารดอกดาวเรืองรักษาดวงตาได้ดีนักให้หนูเคยกินไหมลูก
ไม่กล้า
ทำขายอย่างเดียวไม่กล้ากินอันนั้นคือผลิตภัณฑ์แต่อันนี้คือการแสดงนะ ตั้งตัวลูกการแสดงอย่าให้อายเขาหนูระดับซุปเปอร์สตาร์ one
ก็
two
แต่ว่าไม่เอาทิ้งน้อยฮะ
ก็ไอ้หนูระดับซุปเปอร์สตาร์ไม่ทิ้งมาอยู่แล้วเตรียมตัวลูก one โอ้ยหนูไอ้หนูนี่งอกยันคิ้วเลยเหรอลูก ไม่ตายโอ้มองหน้าไม่เห็นทำไมมองข้างเห็นงอกวะลูกไอ้ข้างหน้านี่เขียนเหรอ
อืม
เขียนเขียนที่สอทับ เอาหวานเคี้ยวอะไรลูกกระท่อมต้มเป็นน้ำไม่ต้องเคี้ยวไอ้หนูว่าคอยจะหลงอ่ะคิดว่าเคี้ยว น้ำไม่ต้องเคี้ยว หวานแบบนี้ ถู ทีตู้แช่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 อ่ะตู้แช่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 อ่ะตู้แช่ตู้แช่
เอาเอาทิ้งน้อยดีกว่า
ทำไมไม่เอาตุ้งแช่ลูก
อันเนี้ยแบบมันเซเดี๋ยวล้มหัวฟาด
มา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 แข่งกัน
โอ้ได้ได้เอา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 ลูกเก็บก่อนดีกว่าเนี่ยวันนี้ ผมพาลูกชายมาด้วยใครนะครับที่เป็นแม่ไม้ไร้คู่หรือว่าเหงาใจ ยินดีรับใช้ครับลูกชายครับลูกชายผมคืนละสองพัน
ลูกผมดีกว่าครับท่านแล้วแต่จะทำบุญ ใส่ซองยี่สิบนะน้ำกระท่อมสองขวดคุยได้ทั้งคืนไม่ต้อง
โอเคพักผ่อนนะลูกนะทุกคนลูกทุ อ่าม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 า
ผมร้องเอง
คุณคุณจะร้องไหมเพลง
ครับ
ร้องได้เหรอมันเพลงเพื่อชีวิตนะเดือนเพ็ญร้องได้จริงมั้ยเนี่ย
ได้ เออ เดินเพนใช่ไหมครับ
เพื่อชีวิตอ่ะถ้าร้องได้ก็ร้องไปไป
ได้
เออพระเดชพระคุณ หลวงพ่อเจ้าอาวาสนะครับบอกมาบอกว่า ขอเชิญทุกท่านรับประทานอาหารพร้อมกันนะครับพรุ่งนี้แปดโมงนะครับ
ที่ไหนอ่ะ
บ้านใครบ้านมันกินพร้อมกันแปดโมง
อ๋อก็ขอกราบเรียนไปถึงท่านพระเดชพระคุณท่านด้วยผมอาจจะกินพร้อมไม่ได้ผมติดเคารพธงชาตินะฮะ เวรแท้ๆเลย เอาอะไรวัดเอาอะไรมาเล่นนิยม พระยืนเต็ม เอาเดินเพ็ญเอาดีๆ
เดือนสิบสองน้ำนองเต็มตลิ่ง
ไม่ใช่แล้ว
พวกเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญดอกแก้ว
โอ้ ย ขยันสะกิดจริงหนังถลอกหมดแล้ว อยากจะเป่าจริงมาร้องไม่ถูกอันนี้คือขยันร้องก็ร้องไม่ถูกด้วยเขาร้องเดือนเพ็ญ
ก็นี่ไง
เดือนสิบสองน้ำนองเต็มตาหลิ่งเพลงลอยกระทง เดือนเพ็ญสวยเย็นเห็นอารามนภาแจ่มนวลดูงาม
อ๋อจะให้ร้องเพลงนี้
ครับ
แล้วก็ไม่บอก
อ้าวบอกแล้วก็ร้อง
ร้องไม่ได้
อ้าว บอกแล้วว่าเกิดไม่ทันก็ไม่เชื่อ
มันจำเนื้อไม่ได้
อันนี้บอกเนื้อให้กันได้กันนะ
ขึ้นว่าไง
มันพูดไปแล้วประกาศไปแล้วก็ต้องร้อง
เดือนเพ็ญ
เดือนเพ็ญสวยเย็นเห็นอาราม
โอเคโอเคบอกทีละท่อนมา
ผมบอกแล้วคุณร้องตามได้ไหม
ได้
ได้นะโอเคขอโทษครับขออีกเที่ยวครับ
เออ
ต้องขึ้นต้นว่าเดือนเพ็ญไม่ใช่เดือนสิบสอง เดือนเพ็ญ
เดือนเพ็ญ
สวยเย็นเห็นอาราม
สวยเย็นเห็นอาราม
พาแจ่มนวลดูงาม
นภาแจ่มนวลดูงาม
เย็นชื่นน้อยยาม
เย็นชื่นน้อยยามเมื่อลมพัดมา
เมื่อลมพัดมา
แสงจันนวล
แสงจันนวล
ชวนใจข้า
ชวนใจข้า
คิดถึงถิ่นที่จากมา
คิดถึงสิ่งที่จากมา
คิดถึงท้องนาบ้านเรือนที่เคยนา
คิดถึงท้องนาบ้านเรือนที่เคยเดา
กองไฟ
เออ เอาแซงเหรอ
ไปไงวะ
ขนาดรถติดติดอย่างนี้ยังแซงอยู่เหรอ ฮะเออต้องกองตามนี่ไม่เจอมันนำหน้าได้ไงเนี่ย เห็นแท้
แท้เวทแท้
เออ
อ่าอ่าอ่าฝากเก็บฝากเก็บเห็นรอยยิ้มแล้วก็ชื่นใจนะครับอายุจะได้ยืนออกกำลังกายบ้างนะ อายุจะได้ยืนอืม
กินเหล้าอย่างที่ผมเคยบอกกินเหล้าอายุยืนกว่าออกกำลังกายเยอะ เอาจริงนะศึกษามาแล้ว
ตบมือตบมือ แสดงว่าเริ่มที่จะไปกินเหล้าอ่ะเนี่ย
ไอ้ที่ยกโควิดนะจำได้ไหมยกยุคโควิดอ่ะสามสี่ปีที่แล้วอ่ะคนกินเหล้าเหล้าขาวนะเหล้าเพียวๆนะไม่ต้องมิกเซอร์นะรักษาโรคโควิดได้ไม่ติดโควิดด้วย
โอ้
อันนี้คือเรื่องจริงไม่ตายไม่ตายนี่เรื่องจริงฮะศึกษามาแล้ว
โอ้ยออกกำลัง
กินเหล้านี่อายุยืนมากกว่าคนออกกำลังกายแน่นอน
คนกินเหล้ามันจะมาอายุยืนกว่าคนออกกำลังกายได้ไงวะ
อ่ะคนกินเหล้ามันกินเหล้าเข้าไปมันก็เมา
เออ
พอมันเมามากๆมันก็จะขับรถไปชนคนออกกำลังกายตาย นี่ไงเห็นไหมมันอายุยืนกว่าไอ้คนออกกำลังกายตายไปคนละนี่ไอ้คนกินเหล้า ยังอยู่นะโยกนะ
คุณนะออกกำลังกายบ้างหรือเปล่า
โอ้ยเมื่อก่อนเข้าฟิตเนสช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาวิ่งวิ่งในหมู่บ้านเอา
เอาวิ่งทุกวันนะ
ไม่จันทร์พุธศุกร์วันเว้นวัน
จันทร์พุธศุกร์อ๋อเอาเอาวันศุกร์นี้ว่างไหม
อ่า อ้าตีห้าตื่นวิ่งเลย
วันศุกร์วันศุกร์วันศุกร์ก็ได้ไปไปวิ่งกับนนง
โอ้ยผมไม่ไปวิ่งกับน้าลงหรอก
ดีดี
อ่ะจะไปไหน
จะไปนั่งกินเหล้า ผมเมาจัดๆแล้วจะขับรถไปหาตะนงซะหน่อย ขับรถไปหาคนออกกำลังกาย
เออ จะตกถนนก่อนเลย
เพลง เพลงคู่ได้ไหมเพลงคู่ได้ไหม
ได้เพลงอะไร
มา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 เออ
เพลงอะไร
เอาเพลงคู่เอาเพลงสโหนสะเดาได้ไหม
ร้องกันได้ก็ถามก่อนใครเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ได้ดิ ได้
ใครเป็นผู้หญิงผู้ชายมันมีเพลงคู่มันต้องมีสองคน
ผมเป็นผู้ชาย ผมเป็นผู้ชาย
เอาโยกเป็นผู้ชาย
เพราะว่าทรงผมได้เป็นผู้หญิง
ผู้หญิงได้
อ๋อผมยาว อะไรนะ พวกเป็นผู้หญิงสโหนสะเดาอยากฟัง
อ่ะ มา
ขอดนตรีหน่อยฮะ
อ่ะ แม่ดอกสนอ บานเช้าพ่อดอกสะเดาบานตอนเย็นๆผู้หญิงอะไร หน้าทะเลนก็อยากมาหน้าเป็นกับเขาก็ทำไมกัน มองความสวยตลอดวันเห็นความตากันแล้วรักไม่ลงเขา เสียเมื่อไหร่เพราะ
พอ
เอาไม่พอ
ไม่เคยประสบผลสำเร็จสักเพลง มีปัญหาตลอดเข้าใจไหมว่าเพลงนี้เป็นเพลงคู่
เข้าใจ
รู้จักชื่อเพลงไหมสโหนสะเดา
รู้จัก
มันจะมีผู้ชายคนผู้หญิงคน
อืม
พอผู้ชายร้องผู้หญิงต้องร้องต่อ
ดู
ได้เนื้อไหม
ได้
ไหนลองดิแม่ดอกสโหนบานเช้า
พ่อดอกสะเดาบานตอนเย็นเย็น
เออก็ร้องได้อะ
ร้องได้
แล้วทำไมไม่ร้อง
ก็นั่นสิ
เอาใหม่เอาดีๆตั้งใจ เอาดีๆดิ
ผู้หญิงนะ แม่ดอกสนอ บานเช้าพ่อดอกสะเดาบานตอนเย็นๆผู้หญิงอะไรดูหน้าทะเลนก็อยากมาหน้าเป็นกับเขาก็ทำไมกันมองความสวยตลอดวันเห็นความต่างกันแล้วรักไม่ลงเข้า
อ๋อเดี๋ยว
ไม่ลองมันไม่ลอง
ที่บ้านมีทีวีไหม
มี
เคยเห็นหัวปวกไหม
เคย
เออนั่นแหละนะ
มันเกี่ยว
มันก็มีโง่นะก็ถือว่าฉล
เกี่ยวอะไรกับ เกี่ยวกับหัวปวกด้วยเหรอ
เพลงสโนสดาวเป็นเพลงคู่
เออ
ผู้ชายคนผู้หญิงคน
เออ
แม่ดอกสโน บานเช้า
พ่อดอกสะเดาบานตอนเย็นเย็น
เออก็ร้องได้นี้
ก็ร้องได้
แล้วทำไมไม่ร้อง
เออก็นั่นน่ะสิ กูร้องได้กูร้องเถอะ
นี่ ไม่ได้ดูดูตัวอย่างดูแล้วจำ ร้องเพลงคู่มาโยง
โยกกับนง
นี่มันต้องอย่างนี้
ดูนง
ดูนงกับโยง
มา
ดนตรี ดูแล้วจำ
แม่ อ้ำแม่ดอกสนอบาน พอดอกสะเดาบานตอน หญิงอะไรดูหน้าอะไรก็อยากมาหน้าอยากเรามองทำไมกัน มองความสวยตลอดวันเห็นความงามกันแล้วรู้รักไม่ลงเขา
ไป
มอง
หยุด ไม่เคยประสบความสำเร็จสักเพลง มึงเคยดูโทรทัศน์ไหม
เคยเคย
มึงเคยเห็นหัวปวกไหม
เห็นแต่วันนั้นไม่มีหัวมีแต่ปวก
ร้องได้ไหม
ได้
ร้องได้ไหม
ได้
แล้วทำไมไม่ร้อง
ก็นั่นน่ะสิ
ร้องยากเชื่อผมเอางี้
ไม่เพลงมันร้องไม่ยากหรอก
ผมเป็นผู้ชายดีกว่า
อ่าคุณเป็นผู้ชาย
ผมเป็นผู้ชายผู้หญิงมันร้องไม่ทันว่ะ
โอเคโอเคได้งั้นคุณ
อะไรนะ
คุณเป็นผู้ชาย
เออ
ผมเป็นผู้หญิง
เออ
มาเอาเพลงอะไรเพลงอะไร
อะไรวะโอเค พบคนดีแน่แน่แน่
เออลองเลยก็ได้อ่ะมา
พบคนดีนี่เธอจะไปแห่งไหนจะไปที่หนใดพี่นี่ใครจะติดตาม
อย่าเลยเธอไม่จะ
เห็นจะเดินคนเดียวอาเปรียวราหากซื้อข้าวของมาพี่คิดว่าช่วยซื้อให
อย่าเลยคุณพระเจ้า
้
เพลงบ้าเลยฮือทั้งเพลง
ไอ้คีย์บอร์ดทำกูหลงหมดเลยเนี่ย
ไหนบอกว่าเป็นผู้ชายแล้วร้องได้ไง
เออก็นั่น
ไม่ฮือฮือตามเขาทำไมเนี่ย
ก็นั่นนะสิ
น่ะยังจะมาก็นั่นน่ะสิเออ
ไม่ต้องให้หอบไม่ต้องหอบ
ฮะอ๋อทีหลังจะหอบหิ้วออม
ก็ ต้องมีชีวิตอยู่ความดูความเจริญรุ่งเรืองของเมืองไทยอีกเยอะตอนนี้กำลังจะ แบบว่ามีหน้ามีตาทั่วโลกจะต้องบินมาที่เมืองไทยเพราะว่ากำลังจะรองรับแบบมโหฬารกำลังจะสร้างสนามบินที่ใหญ่กว่าสนามบินสุวรรณภูมิ
อย่าไปพูดมั่ว
โครงการเขามีแล้วตอนนี้พวกเรารุ่นลูกรุ่นหลานการค้าการขายส่งออกนำเข้า
น่ารำคาญ
สะดวก
ไม่รู้พูดอะไรแพร่มแพร่มแพร่มแก่ตัวแล้วแพร่มแพร่มแพร่ม
เอ้า เอ้า
ลูกหลานที่ไม่อยู่ด้วย
เอ้า
ไม่พูดมั่วมีสนามบินที่ใหญ่กว่าสนามบินสุวรรณภูมิมันไม่มี
มีเขาเขียนป้ายประกาศไว้แล้วคุณ
ที่ไหน
ไอ้ตรงแยกอ่อนนุชนะเขาเขียนบอกสุวรรณภูมิชิดซ้าย ใหญ่กว่าแน่นอน
ไม่ยงไม่ใหญ่แล้วนะชิดขวาก็หลงทาง
เออ
สมหน้าขึ้นเครื่องไม่ทัน
จะสู้กัมพูชาเขาไม่ได้ที่เราอยู่สนามบินเขาสร้างใหญ่โตเห็นไหมเอาหมูกระทะไปกินในนั้นก็ได้ มือว่างมือว่าง
ที่ไหน
กัมพูชา
ไปไหมล่ะจะเอาซื้อหมูกระทะให้
ไม่เอากลัวไปเจอฮุนเซนเพื่อนเพื่อนเก่า
แหมเป็นเพื่อนด้วย จะจะรอดออกมาจากวัดไม่เป็นเพื่อน
สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงที่เคารพครับวันนี้ผมได้มีโอกาสมาที่วัดสุทัศน์ของเรานะครับก็ดีใจมากที่เจอญาติเพลงคนเก่าๆเราคุ้นหน้าเราแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวอยู่ๆก็เปลี่ยนเสียงเรื่องนั้นเป็นเป็นใครอีกแล้วเนี่ย
โอ้วันนี้ผมไม่ได้มีโอกาสเห็นคนเยอะก็เลยแวะมาครับอยากจะร้องเพลง
ใครเล่าจะมาร้องเพลงสุ่มสี่สุ่มห้า
ผมสุรพลสมบัติเจริญ
โอ้ยสุรพลตายไปแล้ว
ตายไปแล้วก็มาได้
จะมาทำไม
ครับผมก็อยากจะมาร้องเพลงให้ญาติเพลงฟังถึงท่านไม่ได้คิดถึงสุรพลแต่สุรพลยังคิดถึงท่านเมื่อไหร่จะไปครับท่านครับ
ยังยังอยู่อีกนาน
นะผมก็เลยมาหาท่านไงอยากให้ท่านอยู่นานๆสิบหกปีแห่งความหลัง
อยากมาร้องเพลงอะไรอ่ะ ถ้าอย่างนั้นถือว่าเป็นบุญ